รถเก๋งอีโคคาร์สุดประหยัดน้ำมันกับเจ้า Toyota Yaris 1.2 ENTRY คันนี้ได้ปี 2022 กับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นจากพี่ๆจ๋ากับราคาสุดพิเศษ 399,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปสวยมากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์เพียงแค่ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาได้อะไรบ้างตามน้องแหม่มไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับเซน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตู วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วนะ บอกเลยว่าคันนี้ได้รถปีใหม่ไม่น้อย และที่สำคัญราคาโคตรถูกเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris 1.2 ENTRY นะคะคันนี้ได้ปี 2022 ราคาสุดคุ้มเลยนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่แบบอยากผ่อน 6,000 7,000 วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ภายนอกและภายในตัวรถนะคะ ก็แจ้งก่อนนะคะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีการตรวจรถให้ และยังมีการรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองเกรด A อยู่ออกไปใช้งานนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยของเรานะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว Entry หรือว่า 1.2 ENTRY นั่นเองนะ เป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ หรือว่าโฉมหน้าก็จะได้เป็นโฉมหน้า Entry แบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะได้เป็นสีดำนะคะดำเงานะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะหล่อๆเท่ๆนะคะขับขี่ในเมืองบอกเลยว่าหาที่จอดง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้า multi-reflector นะคะ กรอบของดวงไฟนะพี่ไม่มีคราบเหลืองเลยนะ ใส่กิ้งนะคะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ ถัดมานะคะคันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีมาให้นะคะ สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะคันนี้นะเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ มีฝาครอบล้อมาให้นะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นล้อกระทะเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ ยางคือแบบสวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ ดอกยางหนาๆเน้นๆขับขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านบนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะ ไฟเลี้ยวจะไม่ได้ติดกระจกนะคะ จะอยู่ด้านข้างนั่นเองนะกระจกเดิมนะคะ กระจกด้านหน้าก็กระจกเดิมโรงงานจากโตโยต้าเลยนะคะ ภาษีพรบต่างๆนะคะ เราก็ดูแลให้หมดนะคะ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ในส่วนของตัวกระจกนะฝาครอบก็จะได้เป็นสีขาวนะ สีเดียวกับตัวรถนะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาลงตัวมากๆนะ มือจับนะคะก็จะได้เป็นสีขาวเหมือนกันนะ กระจกเดิมจากโตโยต้าเลยนะอ่ะมาดูตัวโครงสร้างภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะคะแผ่นเพจนะตัวนี้นะคะถ้าเป็นปี 2022 นะคะ ตัวแผ่นเพจจะอยู่ด้านในตัวรถนะนี่นะว่าจดทะเบียนเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะ อยู่ครบนะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ก็สีขาวนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะ อ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนี่ พี่ๆดูคือแบบคือมันใสกิ้งเลยพี่ๆคือแบบมองไม่เห็นเลยนะคือมันเรียบไปกับตัวโครงสร้างรถเลยพี่และแบบรูกลมทุกรูนะพี่นะไม่มีรูไหนบิดเบี้ยวนะคะของเราคือคัดสรรเกรด A มานะคะถ้าแบบชนหนักมาจมน้ำมาเราไม่ซื้อเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้พี่ๆมั่นใจได้นะนี่เลยนะคะตัว SRS Airbag มีมาให้นะคะนี่ตรงนี้ก็ที่ใส่เก็บของนะคะคู่มือต่างๆนะคะก็ยังอยู่ครบนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆใครที่แบบกำลังมองหาตัวรถเก๋งอยากได้ออกไปใช้งานนะน้องแหม่มแนะนำเลยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะขับขี่สบายและประหยัดน้ำมันด้วยนะอ่ะแกะเม็ดอาร์คให้ดูอีกนี่ พี่ดู ทุกบานเลยพี่นะคะไม่ใช่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งนะทุกบานคือแบบมันเรียบไปกับตัวโครงสร้างรถเลยนะคะคือแทบจะมองไม่เห็นเลยพี่ๆจ๋านะคะรูกลมคมกริบนะจ๊ะ สวยๆเลย อ่ะถัดมาด้านหลังนะคะด้านหลังนะพวกแบบไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะตัวนี้น้องเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.2 นะรถเก๋งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบนซินนะโลโก้นะคะ Yaris ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะจ๊ะ สวยๆเลยไล่ฟ้ามีมาให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้นะ อ่ะมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านในนะคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารก็คือจะอยู่ที่เดียวกันเลยนะแต่ถ้าเป็นเก๋งซีดานนะก็จะแยกกันนะคะอันนี้ก็ใครที่แบบ ชอบ ไม่ชอบกลิ่นอันพึงประสงค์ก็อย่าใส่ของเข้าไปนะคะเพราะว่ามันก็จะอบอวลอยู่ด้านในเลยนะคะตรงนี้เนาะห้องเก็บสัมภาระก็ใส่ของได้อยู่นะคะแบบ ใครที่แบบชอบช้อปปิ้งนะคะหรือแบบกระโปรงกระเป๋าเดินทางก็ได้อยู่นะ2ใบนะ ด้านล่างนะคะนี่พวกเครื่องมือแม่แรงนะคะยังอยู่ครบนะคะซีลด้านข้างนะนี่เลยพี่นะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คือแบบรูกลมคมกริบนะจ๊ะสวยๆเลยมีไฟมาให้นะคะนี่พี่ดูตัวโครงสร้างนะคะหัวน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็ เดิมๆเลยนะคะไม่มีการโดนชนท้ายไม่มีใครมาจูบแน่นอนนะคะของเราคือคัดสรรมาอย่างดีนะ สวยๆเลยนะพวกสเกิร์ตต่างๆก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมาดูนะคะห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าอ่ะแกะเม็ดอาร์คให้ดูก่อน แกะให้ดูทุกบานเลยนี่พี่ดู คือทุกบานคือสวยทุกบานนะคะ แกะให้ดูเลยชัดๆเลยนะคะ สวยทุกบานจริงๆนะคะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะห้องผู้โดยสารนะคะตัวนี้จะได้เบาะผ้านะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อมนะคะได้เบาะผ้านะคะสวยๆเลยนะคะมีลวดลายอันนี้ก็3คนกำลังดีนะไม่อึดอัดจนเกินไปนะแต่ถ้าเล็กๆก็4คนได้อยู่นะด้านหลังก็ถือว่ากว้างไม่ได้แบบเล็กจนเกินไปนะคะ สวยๆเลยนะคะกระจกเดิมนะคะจากโตโยต้านะคะ อ่ะมาดูด้านหน้านี่เลยนะคะแผ่นหม้อก็ยังอยู่ครบนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ แบบขาวๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดสติกเกอร์ต่างๆ ก็คือยังอยู่ครบนะ แผงประตูคันนี้ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ มีปุ่ม central lock มาให้ กระจกด้านนอกสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็พวกที่ใส่ของต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัยนะคะนี่เลยนะคะ ก็จะได้เป็น multifunction นะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงหุ้มหนังมาให้แล้วด้วยนะ ขับขี่ง่ายมากๆนะคะ SRS Airbag มีมาให้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์เพียงแค่ 97,542 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอใหม่นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ ของเรามั่นใจได้ เครื่องเสียงเดิมๆนะคะ สามารถเสียบ USB ได้นะคะ AUX ได้นะคะ เดิมๆเลย MP3 ก็ได้ FM AM คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินะ รับสายวางสายก็ได้นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็เป็นระบบ manual นะคะ ตอนนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ผู้หญิงขับได้นะ ผู้ชายก็ขับได้ ใครขับเกียร์ manual ไม่เป็นนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ไปนะคะ นี่เลยคอนโซลด้านหน้าก็จะได้เป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ ไปดงไปดานคือแบบสะอาดมากพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าภายในสวยมากนะ อันนี้น้องเพิ่งสปาเสร็จเลยนะ น้องเพิ่งสปาเสร็จเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะ ใครที่แบบกำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า มาเลยจ้า คันนี้เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมันสุดๆ พี่ๆจ๋า เป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะ เป็นรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ สวยๆเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะ เป็นฝาครอบสีดำนะคะ ฝาครอบสีดำนะคะ หัวน็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ก็เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดแต่อย่างใดนะหม้อแบตเราก็ดูแลให้นะคะ แต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่พี่ๆดูได้เลย ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ รูกลมคมกริบนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ คือแบบสวยกริบพี่ๆจ๋านะรถปี 22 ที่สภาพใหม่มากนะคะรถปี 2022 ที่สภาพคือเหมือนป้ายแดงเลยพี่ๆจ๋าสำหรับใครที่สนใจนะสำหรับ Toyota Yaris 1.2 ENTRY ปี 2022 คันนี้นะคะ กับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะสามารถติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะ 0645 197 197 นะคะ 0645 197 197 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะมาดูรถตัวจริงก็มาได้นะคะ ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ